ทุกคนเดี๋ยวนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ Anfu Road ที่เซี่ยงไฮ้นะครับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแบบฮิปๆของชาวจีนที่ได้รับความนิยมอย่างมากนะครับกับสถาปัตยกรรมที่เป็นแบบยุโรปเก่า สไตล์สวยงามแบบที่เห็นตรงนี้เลยนะครับ
เนี่ยเห็นไหมนี่คือความเป็นจีนมอเตอร์ไซค์ก็ขึ้นฟุตบาทแบบสบายๆโคตรเซี่ยงไฮ้เลย
และเดี๋ยวเราก็จะพาทุกคนไปกินอาหารมิชลินสตาร์ที่ได้รับรางวัล 7 ปีซ้อน ซึ่งต้องขอบอกเลยว่าอร่อยมากๆ และเราก็จะไปต่อกันที่กินกาแฟเดินเล่นถ่ายรูปแล้วก็พาเข้าช็อปต่างๆที่ Anfu Road และไปจบที่ซินเทียนตี้บาร์กลางคืนเราจะไปกินข้าวกันที่นี่
โอเคทุกคน Day 3 ใช่ไหม
วันนี้ Day 3 in เซี่ยงไฮ้เหมือนเดิม
In shanghai
เดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนไปเที่ยว ถนน Anfu Road แล้วไปคาเฟ่ชิคๆที่
คาเฟ่
วัยรุ่นจีนวัยรุ่นเซี่ยงไฮ้ชอบไปเที่ยวกันเนาะเดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูซิว่ามันเป็นอย่างไรบ้างอ้าวมา
เอามา
ทำไมมาจีนแล้วแต่งตัวเป็นสาวญี่ปุ่นนะดู รองเท้าใครรองเท้าใคร
ไม่รู้ รองเท้าพี่หยา
ขอบคุณพี่หยาผ่านกล้องเลยนี่
ขอบคุณค่ะ
อากาศเป็นยังไงอะลูกวันนี้
เริ่มหนาวแล้วเนี่ยตรงเนี้ย
อากาศเริ่มเย็นอากาศเริ่มเย็นอากาศเริ่มเย็น ก็เดี๋ยวจะไปเที่ยวแล้วยังไงก็คนที่เข้ามาดูก็ดูคลิปให้จบเนาะแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตาม ด้วย
โอเค
ช่องอะไรอ่ะ
คาเฟ่
โอเคโอเคโอเคไป let's go นี่เดี๋ยวมาเปิดกันที่แรกเลยอยู่ที่ไหนนะคะเนี่ย
โก้ มินิโซพิง
มาทำอะไรที่เนี่ย
มาซื้อของแต่ว่ายังไม่ได้ซื้อตอนนี้ เดี๋ยวเลือกดูก่อน
มันอยู่แถวแถวบ้านเราที่เราพักกันเนาะ ไหนดูซิ นี่เหรอที่หนูอยากได้เหรอ
กี่บาทอะ
ตัวนี้มัน99หยวนใช่ไหม ดูสิ
นี่ไงป๊าป๊าซื้ออันนี้
นี่ไง
ก็
99หยวน100 หยวนนั่นแหละน่าจะใช่
.9
ก็500บาท
ไปกัน
เราดูแล้วเนาะแต่ว่าเดี๋ยว
ดูแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาเลือกใหม่
ค่อยมาซื้อ เพราะนี่มันอยู่ห่างจากที่พักเราแค่
ไม่กี่เมตรไม่
ไม่เท่าไหร่เลยใกล้ๆ
เท่าไหร่ก็เลยรถไฟฟ้ามาใช่ไหมใต้ดิน มานิดเดียว
แล้วนี่ก็คือบรรยากาศของถนน มิดเดิล
ไหล
วายไหหัวไหอะไรสักอย่างนี่แหละผมก็พูดไม่ถูกเหมือนกันเนาะแต่มันประมาณนี้แหละอากาศก็จะเริ่มเย็นเนี่ยจะเห็นผู้คนเริ่มใส่เสื้อหนาวกันแล้วละซึ่งเราก็เริ่มใส่แล้วเพราะว่าเราซื้อมา
เสื้อแล้ว เยอะเลย
ก็ต้องใส่แหละ
รถใหญ่
เนี่ยเห็นไหมนี่คือความเป็นจีนมอเตอร์ไซค์ก็ขึ้นฟุตบาทแบบสบายๆโคตร shanghai เลย โอเคเดินไปตรงนี้แหละอีก500 เมตรเดี๋ยวจะเจอร้านอาหารที่เราจะกินร้านแรก กับบรรยากาศแบบนี้ ชิล สำหรับการแต่งตัววันนี้นะครับ Day 3 ก็จะเป็นธีมน้ำตาลนะทั้งแม่ทั้งลูกทั้งพ่อด้วย นี่จะเป็นร้านอาหารมิชลิน ที่เขาบอกว่าอร่อยนะครับอยู่ใกล้ๆที่พักเรา ไม่รู้ว่าอร่อยหรือเปล่า เล็กๆแคบๆก็จะมี2ชั้น ก็มีชั้นบน ขึ้นบันได แล้วก็ลงมาก็มีแค่นี้แล้วก็มีชั้น step ลงไปอีกนิดนึง นี่มิชลิน2ดาว กับอาหารประมาณนี้
เขาให้จ่ายเลยไหมสั่งแล้วจ่าย เหมือนจ่ายเลยค่ะ
แต่คนขายอยู่ตรงนั้น อ่ะเดี๋ยวไปลองกินดูดีกว่า
มาแล้ว
มาแล้วครับทุกคนกับอาหารมื้อเช้ามื้อแรกของเรา อันนี้ก็จะเป็นเหมือนโจ๊กใส่อะไรนะนี่มัน กุ้งไหม
อ่าโจ๊ก
กุ้งอันนี้ก็จะเป็นเหมือนหมูทอด แล้วก็อันนี้จะเป็นตับ
ตับผัดพริกหยวกอะไรประมาณนี้
ตับและร้านนี้นะครับชื่อร้านอะไรไม่รู้แหละเดี๋ยวผมจะขึ้นชื่อไว้ให้ตรงนี้แหละนะ แต่ว่าอ่านกันเองแล้วกันว่าชื่อร้านอะไรอยู่ตรงถนนมิดเดิลนี่แหละที่ผมอยู่ใกล้ๆในนี้มีแต่คนไทยเป็นมิชลิน2ดาว
แต่เขาได้มิชลิน7 ปี
7 ปีเลยเหรอ
เมื่อกี้พี่คนไทยอีกคนนึงเขานับป้ายข้างหน้าเป็น7 ปี
เหรอ7 ปีซ้อน
พี่เขาก็เลยบอกว่าโอ้7 ปีเลย
เดี๋ยวกินเสร็จแล้วเดี๋ยวรีวิวกันทีเดียวดีกว่า และนี่ก็คือ ร้านที่เรากินร้านแรกนะครับนี่ไง เห็นไหม
เหมือนอยู่ในกรงอ่ะ
มิชลิน7 ปีซ้อน ปีล่าสุด2025ก็ได้นะเนี่ย นี่ ทางเข้าก็จะอาจจะดูแบบงงๆนิดนึงนะครับเพราะว่าเขาไม่ได้โด่งดังอะไรนะเหมือนเข้ามาในซอยนิดนึงจากถนนใหญ่เนี่ยตรงนี้ไม่มีป้ายบอกอะไรเลยไม่ได้อยู่ริมถนนด้วยเพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องหากันดีๆหน่อย ไม่มีชื่อร้านนอกจากคำนี้ เนี่ย
นอกจาก
แต่เดี๋ยวชื่อร้านอะไรเดี๋ยวทิ้งเป็นภาษาอังกฤษไว้ให้ใต้คลิปนี้แหละ
ก็แล้วกัน
ก็ตามมาดูแล้วกันนะอร่อยดีอร่อยดี นี่เลยการันตีให้หน่อยว่าอร่อยมากินได้เลย นี่ครับและนี่ก็จะเป็นร้าน Photo Store เป็น อ๋อเหรอเนื้อโฟโต้ โฟโจคาเฟ่
น่าจะเป็นร้านของศิลปิน
แล้วก็มีแบบว่า ด้อม แมนบอ
อะไรประมาณนั้น
ประมาณซึ่งเอาจริงๆนี่ก็เข้าไม่ถึงเหมือนกันก็จะมี วัยรุ่นมาต่อแถวรอเข้าร้านกันเยอะแยะมากมาย นี่ก็จะเป็นร้าน Baby Boy โอ้
เสื้อสวยนะ
เออเสื้อสวยดี น้องพาวชอบตัวนี้ โอเค
เข้าไปดูไหม
ไปก่อนดีกว่า
หลังจากที่เรากินข้าวอิ่มเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เดินทางสู่ถนน Anfu Road โดยวันนี้เราจะใช้วิธีการเดินทางโดยการเดินนะครับ เพราะว่าวันนี้เราจะไม่ขึ้นรถเลย มันสามารถเดินไปถึงได้ เก็บบรรยากาศริมถนนไปเรื่อยๆนะครับ
ยูสิง Dessert ร้านขนมหวานแน่
晚上给他打电话，问他干嘛的，他还在那儿运动呢，踩那个椭圆机。然后呢，然后我说行。
เรียบร้อยแล้วจ้ามาแล้วอย่างแรกนี่ คุณแม่กำลังถ่ายรูป
เหมือนร้านอ่ะ มันคือเมน
มี 3 ตัวด้วยนะ
ู
อะไรอะมีสตรอเบอรี่ด้วยแล้วก็มี
นมสด
เป็นนมสด
ข้าวเหนียวดำ
ข้าวเหนียวดำอันนี้เป็น
ไอศครีม
สตรอเบอ
ไอศครีมสตรอเบอรี่แล้วก็
สตรอเบอรี่
แล้วก็แก้วมังใช่แก้วมังกร
อันนี้เขาแถมให้ปะ แก้วมังกร
สีชมหอมมาก
รีวิวหน่อยค่ะ
เมื่อกี้กินสตรอเบอรี่ไป
ยังไงคะ
ไม่ได้หวานมากแต่เปรี้ยว
อืม
เปรี้ยว
แล้วรสชาติรวมๆเป็นไง
อร่อย
ธรรมดาเหมือนบิงซูอารมณ์บิงซู
หนูชอบ
อ๋อ
แต่มันเป็นขนมหวานเอาจริงๆมันคือร้านขนมหวาน
คือ ก็คือไม่เอาไว้แบบเหนื่อยแล้วก็แวะกินอะไรสักนิดสักหน่อยก่อนแล้วค่อยเดินต่อนะเพราะนี่ก็เดินมาแบบ
อืม ใช่
กิโลกว่า
เดินไปเท่านี้แล้ว
ตอนนี้เท่าไหร่แล้วนะ
วันนี้ นี่
ยังไม่ถึงครึ่งวันเลยไป12,000ละ
12,000เออไหนบอกวันเบาๆเบาๆไม่มีอยู่จริง ลิปซองอยู่นี่นี่
และระหว่างทางก็มีร้านกาแฟน่ารักน่ารักชิคๆให้เราได้นั่งพักหายเหนื่อย กับการที่เดินไปหมื่นกว่าก้าวแล้วนะครับ ก็ต้องพักกันสักนิดหนึ่ง แต่ตอนนี้เราอยู่ที่ถนน Anfu Road เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
อยากรู้จริงๆเลยน่าจะผ่าน
15,089 9ตอนนี้เราอยู่ที่ Anfu Road แล้วนะครับ แล้วก็ นี่ที่เห็นคือ บรรยากาศของอันฝู นี่ก็คือเบื้องหลังการถ่ายภาพที่จะได้ภาพแบบว่าสวยๆกลางถนน ที่ Anfu Road นะครับเนี่ยต้องมีการ รอรถวิ่งกันอย่างเงี้ย ใช้ความเสี่ยงตายกันเล็กน้อย มา ไป ชิง เห็นอยู่ไกลๆอย่างนั้นนะ แต่ว่าตอนที่ถ่ายมาปุ๊บ มันจะสวยมาก 1 2 โอเค การถ่ายรูปที่สวยงาม
ต้องทุ่มเทนิดนึงค่ะ
เสี่ยงตายนิดนึง อากาศเย็นนะ อากาศเย็นเลยตอนนี้
ไม่เสียแรงที่ยังพกเสื้อหนาวมาอยู่
ใช่ ถือว่าคุ้มที่เสื้อตัวนี้ ใกล้จะถึงร้านที่เราต้องการจะไปถ่ายรูปจริงๆแล้ว เดี๋ยวไปดูกัน ดีกว่า แล้วตอนนี้ก็กำลังซื้อของฝาก
นี่เห็นไหมแกะได้ดูได้ว่า
ให้กับ ประชาชนชาวไทยที่เป็นพี่น้องเพื่อนๆของเรา
ของเป็นครีมทามือ เป็นครีมทามือค่ะ เขาจะห่อให้แบบนี้ทุกอันเลย สวยงามจริงๆมีห่อแบบเป็นของขวัญ
สวย
อีก
แต่ว่าก็
แต่ว่านี้เราประหยัดเวลา <laughs> เราไม่ได้มีเวลาเยอะ
โอเคนี่ เรียบร้อยเสร็จสิ้น นี่ของฝากใช่ไหม นี่ สำหรับใครที่รอของฝากอยู่ก็เตรียมรอรับได้เลยนะจ๊ะ ร้านนี้อ้าวสำหรับใครที่อยากจะมาซื้อเอง ชิงฉี hand cream ถ้าอ่านถูกนะถ้าอ่านไม่ถูกก็ช่างมันเถอะ ไปยังมีเดินทางอีกไกล นี่แล้วเราก็มาถึง จุดไคลแม็กซ์
ร้านหมีอันที่หนึ่งที่เรา
ของถนน Anfu Road นะครับนี่วิกเกิล ที่มาแล้วก็ตรงนั้นก็จะเป็นเชอร์จินเดอร์มาโซอันนั้นจะเป็นร้านกาแฟที่มีรูปหมีอยู่บนแก้ว ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปสั่งกินกันแหละแต่ว่าเดี๋ยวเราข้าม ก่อนไปข้าม
และตอนนี้เราก็ได้เดินทางเข้ามาใน Wiggle Wiggle Shop นะครับสำหรับสถานที่นี้มีทั้งหมด 4 ชั้นด้วยกัน น่ารักมากๆ แล้วก็เป็นสถานที่ที่น้องพาวชอบมากๆ เราก็เลยจะปล่อยให้น้องพาวได้ถ่ายรูปกับตุ๊กตาน่ารักน่ารักที่น้องพาวชอบ ตรงนี้เลยเราไปดูกันชิลๆเลยดีกว่า แล้วตอนนี้เราอยู่ที่ไหนล่ะลูก
ก็อยู่ที่คาเฟ่หมี
คาเฟ่หมีใช่ นี่คือไฮไลท์ที่วันนี้เราต้องการจะมา
ใช่
ใช่จะกิน มันเป็นชาหนูกินได้ไหม
เมื่อกี้หนูเห็นเหมือนคนกินโกโก้อยู่
อ้าวเหรอ แล้วเดี๋ยวเราจะไปซื้อโกโก้มากินกัน
ใช่ แก้วน่ารักมากเลยอ่ะ
เออ น้องพาจูงมือป๊าป๊าไป ไปข้ามถนนไป และที่นี่ก็คือไฮไลท์ของวันนี้เลยที่เราต้องการที่จะมาถ่ายรูปแบบนี้
มามาเข้าคิวให้แล้ว เดี๋ยวเราจะไปต่อ
อ่าเหรอ โอเค
ต่อให้มามาก็คืออยู่แต่งเรื่องมามา
คนมหาศาลเลยเอาไปไปดูซิว่าจะได้กินไหม
ไป
นี่
ที่รอคอย
และแล้วที่เรารอคอยก็มาแล้ว อันนี้อะไร
เป็นโกโก้
โกโก้เย็น
อันนี้ของหนูเป็นโกโก้เย็นใช่
มีพี่หมี
ตรงเนี้ยมันเป็นสามารถแกะออกได้นะ แต่ว่า
อ๋อเหรอ
ใช่ นี่ไง แกะออกได้
อ๋อ โอเค แล้วของมาม่าเป็นอะไร
อันนี้เป็นชาองุ่นอะเหมือนอนาชาองุ่น
ชาองุ่นลองชิมดูซิรีวิวให้หน่อยป้าดูซิ
อร่อย มันเหมือนโกโก้ธรรมดาแต่ว่า
จริงเหรอ
ปกติเลย
โกโก้ธรรมดาใช่ไหมให้ป๊าป๊าลองบ้างป๊าป๊าลองชิมหน่อย
โกโก้แต่ว่ามันไม่หวานไงไม่ได้หวาน
เออ มันก็คือโกโก้ที่ไม่ค่อยหวาน แล้วก็ไม่ค่อยเย็นด้วยตามมามารีวิวหน่อยสิ
ชาองุ่นนะ
ชาองุ่นรสชาติเป็นยังไง
หวาน
เปรี้ยว
มีเจลลี่ด้วยน้องพาวน่าจะชอบ
จริงเหรอ
อ่ะน้องพาวชิมค่ะ
น้องพาวชิมบ้างอ่ะรสชาติเป็นยังไง เปรี้ยว หวาน
เหมือนน้ำองุ่นหวานหวาน
ซื้อตอนไปทัศนศึกษาจำไม่ได้
ถนนแก้วหนึ่งประมาณ 150 บาท
ประมาณ150
30 กว่าหยวน ก็150 160
หยวนอ่ะ
อ๋อประมาณ 180 บาท แก้วละ ก็ถามว่าแพงไหมก็แพงแต่ถ้ามาถึงนี่แล้วถ้าไม่กินเดี๋ยวจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง
ใช่
โอเค เดี๋ยวเราจบนี่ไปหาข้าวกินดีกว่า นะ
นี่ แล้วตอนนี้เราก็อยู่กันที่ซินเทียนตี้ สภาพน้องพาวคือ
ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้วไม่รู้หิวข้าวหรือง่วงนอน ซินเทียนตี้ตอนกลางคืน
สำหรับย่านซินเทียนตี้นะครับต้องบอกเลยว่ามีความคล้ายกับถนนข้าวสารบ้านเราอยู่นะ จะมีบาร์ตอนกลางคืนที่คนก็จะมานั่งดื่มนั่งชิลกัน นี่ตามภาพที่เห็นอย่างนี้ คือบรรยากาศเย็นๆกับเครื่องดื่มเย็นๆผมว่าอะไรก็น่าจะดูดีไปหมดแต่ตอนนี้เราหิวแล้ว
ตอนนี้เหรอเราอยู่ที่ร้านอาหารแล้ว
อะไรนะ
ร้านอาหาร
ชื่อร้านว่าเทาเทาจู
เทาเทาจู
น่าจะใช่ เดี๋ยวเราจะมากินอาหารจีนกัน เดี๋ยวดูกันว่าจะมีอะไรกินบ้างนะ มิชลินอีกแล้วอันนี้มิชลิน นี่ อาหารมาแล้วจ้าหนูกินอะไรอยู่อ่ะ อะไรหรอ ปลาหมึก เป็นไงรสชาติ
อร่อยแต่ถ้ามันใส่น้ำจิ้มอ่ะมันจะจืดมาก
เราต้องใส่น้ำจิ้มหน่อยแล้วกรึบกรึบไหม โอ้ย
แต่ไม่ได้กรึบขนาดนั้น
โอ้มันจะเผ็ดนิดนึงนี่แต่หนูกินเผ็ดได้นิดหน่อย เหนียวเหนียวเกรึบกรึบดิ แล้วนี่มาม่ากินอะไรครับ
อันเนี้ยเหมือนอารมณ์ ไก่ผัดเม็ดมะม่วงบ้านเราอ่ะ
เอาเหรอ
แต่ว่าอันเนี้ยมันคือไก่ มีต้นหอมแล้วก็เห็ดเป๋าฮื้อ
นี่เป๋าฮื้อ
รสชาติดี
ดีไหม ส่วนอีกอันนึงก็คือไก่ ราดซอสอันนี้ก็เป็น อาหารแนะนำของที่นี่
กำลังกินอยู่
และแล้วนี่ก็คือซากของ อาหารที่ สองคนนี้กิน
ส
สามปลาด้วยเป็นยังไงล่ะวันนี้ พร้าว
หนาวมากตั้งแต่เช้าอ่ะ
คือวันนี้ได้เห็นแฟชั่นคนใส่เสื้อโค้ทรองเท้าบูทเสื้อหนังรองเท้าบูทเรียบเนาะ
นี่คือ feeling เก็บไว้ในความทรงจำเลยว่าโอเคตอนนี้เรากำลังเดินอยู่ที่ เซี่ยงไฮ้ในอากาศประมาณ
เอ๊ะต้องเปิดดูไหมน่าจะสัก23อ่ะ23
ความหนาวอาจจะไม่ค่อยแต่ลมมันแรงไง ทุกคน ฝั่งตรงข้ามไฟไหม้ ไม่ใช่ เป็นภาพหลอกเฉยๆเป็นภาพไฟหลอก
เป็นดิจิตอล
ไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่านะแต่ว่าของจริงคือ
เหมือนไฟไหม้จริงๆ
ใช่
ไปกันต่อ แล้วเราก็มาจบที่ช็อป Farmer Bob อันสุดท้ายระหว่างทางที่เราเดินกลับมา ก็เช่นเดิมให้น้องพาวได้ถ่ายรูปชิวๆกับตุ๊กตาน่ารักน่ารัก กลับมาถึงห้องเป็นที่เรียบร้อย
เอ๊
และด้านหลังของเรานี่ก็คือบรรยากาศห้องพักของเราเนาะที่เซี่ยงไฮ้รอบนี้นะครับ
พวกเรา
แต่ว่าเรายังไม่เคยบอกเลยว่าเราพักที่ไหน เดี๋ยว Day 4ตอนเช้าเลยเดี๋ยวเราจะรีวิวเลยนะว่า
บอกเลยโอเค
โอเคไหมเรา 3 วัน
ต้องติดตามชมถึงจะรู้
อันนี้ก็
ถ้าไม่ติดตามชมก็ไม่รู้ก็ไม่บอก
แต่บางคนก็ไม่อยากรู้ก็ช่างเขาก็ไม่เป็นไร
ก็ไม่เป็นไร ก็ไม่เป็นไร
<laughs> มา recap วันนี้หน่อยซิว่าวันนี้ไปไหนมาบ้าง ตอนเช้าเราไปกินมิชลิน
มัน
อาหารตอนเช้าใช่ไหม
ใช่แล้วก็
เป็นยังไง
เลิศ
อร่อยอยู่
เลิศ
อร่อย
ถือว่าดี ชื่อร้านอะไรดิ่งเตอะไรสักอย่างนี่แหละ เดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้ ผมก็อ่านชื่อไม่ออกแล้วมันเป็นภาษาจีน
แล้วป๊าป๊าจำได้เหรอ
ติ่งดิงอะไรสักอย่างแหละ
ติง
จำชื่อไม่ได้
แต่รู้ว่ามันมิชลิน7 ปีซ้อนอ่ะ
มิชลิน7 ปีซ้อนมาเขาก็บอกมานี่ และหลังจากที่อร่อยนะอร่อยบอกก่อน แล้วก็หลังจากนั้นก็เราก็จะเดินไปตามริมเลียบถนน ที่จะไปสู่ Anfu Road ก็คือตลอดทางแล้วก็จะมีการถ่ายรูปอะไรไปเรื่อย เดินอยู่ประมาณ2 กิโลกว่า กว่าจะไปถึงใช้เวลาประมาณ2 เกือบ3 ชั่วโมง แล้วก็ตามที่คลิปเห็นเลยก็คือแวะถ่ายรูปแวะกินนู่นแวะกินนี่ อะไรตามทางไปเรื่อยเนาะเสร็จแล้วเราก็ไปร้านกาแฟที่ชื่อว่าเจอจีนเดอมาโซ ก็เป็นถ่ายรูปกับหมี ก็
ใช่ใช่
รูปก็น่าจะขึ้นไปแล้วก่อนหน้านี้นะ ก็ประมาณนั้น ดีสนุกเหนื่อย เบ็ดเสร็จแล้วตอนหลังจากนั้นก็นั่งรถต่อมาที่ซินเทนตี้มากิน เทาเทาจูเป็นอาหาร ติ่มซำแบบเหลาๆนั่นเองนะครับ ก็อร่อย
ใช่แล้ว
อร่อย แต่ว่าก็
เว้ย
น่าจะอร่อยได้มากกว่านี้ ก็ยังแต่ก็โอเคได้อยู่ซึ่งหลังจากนั้นเราก็เดินเล่นอยู่แถวมิดเดิลหัวไห่โรด ระยะตลอดทางกลับมาเลย ก็นี่คือจบ Day 3 ที่ Anfu Road แล้วก็ ซินเทียนตี้หลักๆก็จะวนอยู่แค่นี้เพราะแค่นี้ก็ทั้งวันแล้วนะครับสำหรับใครที่อยากจะมาก็สามารถตามรอยเราได้เพราะว่ามันก็แจ๋วๆตลอดทางเลยหรือ จะไม่ต้องตามก็ได้ ก็แล้วแต่ชอบแล้วกันนะดูเอาชอบไม่ชอบก็ดูเอาเอง ประมาณนั้นก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเป็น Day 4เดี๋ยวจะไปที่ไหน ก็ตามดูกันต่อไป
รอติดตามชมดู
เพราะเราก็ยังไม่รู้เลยเพราะว่าตอนนี้วันละ
โอ้โหผมยุ่งมากเลย
29,000 เป็นจริงไหม
จริง
ลองโชว์ที่ตอนนี้กี่ก้าว
จริงๆมันเกิน 20,000 แล้วมันจะตัดเหมือนคลิปดิสนีย์
เพราะ พอมัน 20,000 แล้วมันจะตัด
21,411
ตอนนี้เป็น 21,411 ก้าววันนี้เดินไป 20,000 กว่าก้าวอีกแล้ว แล้วตอนนี้ปวดขาล้าขามากเลยเดี๋ยวขอตัวไปอาบน้ำพักผ่อนก่อนดีกว่า
เจอกัน Day 4ค่ะ บ๊ายบาย
อย่าลืม
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Proudplay ด้วยนะคะ
แล้วก็ช่อง TikTok ทุกช่องทางที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะ
ใช่ ทุกช่องทางที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลย ทุกคลิปมันจะมีตลอดเลย
โอเคแล้วเดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ผมไปก่อนน้องพาวไปก่อน
บ๊ายบาย เจอกันค่ะ
See you day 4 tomorrow.